เอาละครับต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม SnowRunner นะครับ เป็นเกมที่ เราต้องขับรถบรรทุกกับ พวกเนี้ยพวกหิมะอะไรเงี้ย หรือบางทีก็ไม่ใช่หิมะนะครับด่านแรกมันไม่ได้ให้เราไปหิมะนะ มา ผมเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วแหละผมจะเริ่มเกมใหม่แล้วกันนะครับ ไปนิวเลยครับมันมีอันนี้ด้วยเรา delete ไปครับ แล้วก็เริ่มใหม่เลย เกมนี้มันชิวๆดีนะผมว่าขับได้เรื่อยๆเลยครับ มา บอก welcome ยินดีต้อนรับ สตาร์ทเครื่องครับ นี่คือรถของเรา ปลดเบรกมือครับแล้วก็เดินหน้าเลย เราใส่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ว่าถ้าสองล้อมันจะขับลำบาก สองล้อนี้จะติดจะติดโคลนตรงนี้นะครับ เราสามารถ ทำเกียร์ได้ให้เป็นเกียร์ต่ำเวลา รถมันติดพวกโคลนอย่างเงี้ย ไปมันให้เราไป Watch Tower นะครับ ไปเลยยาวไปเลยเพื่อนฝูง โยโยโยขับไปตรงทางเลย นะครับผมมองนี้แล้วกัน ไปแล้ว อันนี้นี่เหมือนจริงอยู่นะครับถนนมันลื่นมาก โอ้โอ้ลื่นลื่นลื่นจะตกถนน ไปแล้วครับเดินทางไปสู่ Watch Tower มาทางนี้มาทางนี้ เปิดแบบแล้วก็ปึ๊บ เอาเปิดไงวะน้ำบีบแต่ อ๋อยังเปิดไม่ได้ครับเราต้องไปแบบ Watch Tower ก่อนครับเราถึงจะเปิดแมปได้ เห็นไหมเราอยู่ตรงนี้ แมปมันใหญ่มากเลยครับ ดูดูดู แล้วก็จะมี quest ให้เราตรงนี้ครับ ดูดิ map โคตรใหญ่ ไป Watch Tower ของเรา ต้องไปเรียกครับเลย แต่มันไม่มี minimap อะ เล่นยากหน่อย ต้องสุ่มทางไปครับ ข้างหน้าก็จะมีที่กั้นครับ เราก็ต้องลงโคลน นี่คือเขาจะบอกให้เราถ้ามีที่กั้น เราก็ต้องลงโคลนฝั่งซ้ายนะ ลงนงลงน้ำบ้าง ไปเลย ปวดหัวว่าขับอย่างนั้น มันจะมี damage ด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในน้ำนานเกิน ไปเลย ข้างหน้าเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันก่อนก็ได้ เติมน้ำมันนะครับ โอเค ไปเลยครับ เดี๋ยวซ้ายตรงนี้ ตอนนี้เป็นน้ำไป ไต่ขอบแล้วกัน ผมก็อยากลงน้ำ ชีวิตจริงก็ขับประมาณนี้แหละ ไม่ค่อยลงหรอก เดี๋ยวรถมันจม เดี๋ยวรถมันติดลม ติดโคลน จะเลี้ยวไปไหนวะนะ ถึงแล้วครับ Watch Tower ของเรา yes มันบอกว่าให้เราไปหา task เพื่อทำ mission นะครับ กดเปิด map ไปเลยครับ yeah แล้วเราก็จะได้ map นี่เป็นแถบนี้ขึ้นมาเลยเห็นไหม โคตรดี ไปครับเราไปเอารถก่อนครับ เดินหน้าไป รถเราอยู่ข้างล่างนี้ครับ ที่ผมเล่นตอนแรกก็ถึงตรงนี้แหละ ยังไม่ได้รับจงรับจ็อบอะไรเลย เราจะไปพร้อมกันครับ คุณผู้ชม เฮ้ยลงโคลนอีกแล้ว อย่านะ อย่านะ เออ นึกว่าจะติดแล้ว น่าจะทำอย่างนี้ ไปเลยครับ ไปเลย ทำไมมันเปียกอะไรขนาดนี้ ที่นี่คือที่ไหนนะ ทำไมเปียกขนาดนี้ ทำไมไม่มาทำถนนให้มันดีๆ เอาหินมาราดหน่อยก็ดีนะเพื่อน มาครับ รถ รถบรรทุกเราอยู่ตรงนี้ yes ถึงแล้ว ถึงรถบรรทุกแล้วครับ รถบรรทุกนี้เราต้องเอาไป รับ quest นะครับ เย้ เดี๋ยวเรากดตรงนี้ อ้าว กดผิด กด แล้วเราก็เลือกรถได้ครับ เป็นคันนี้ นี่เขาบอกให้เราไปขนไม้ ขนเหล็กจากตรง ฝั่งในเมือง ปลดเบรกมือแล้วก็ไปครับ นะครับแบบนี้ได้ไหม ก็จะมีลูกศรให้เราเห็นไหม เราสามารถมาร์กได้นะครับ จะต้องไปทางไหน เราวิ่งนี่เลี้ยวซ้ายไปครับออกมานี่ปุ๊บ น่าจะถึงแยกอยู่ ไปเลยคันนี้มันจุดน้ำมันได้โคตรเยอะอะ คันที่เราขับมาได้แค่ เท่าไหร่แปดสิบ เข้าป่าเอาเข้าป่า โอ้ขับยากเหลือเกิน เดี๋ยวกว่าจะไป ไปเลยครับเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆเออกระโดดกระโดดอีกแล้วกระโดดอีกแล้ว อืออือรถรถกระโดดได้ มันต้องมาทางนี้ครับเราอย่าเพิ่งจอดดูแมปนะ รถจะติดเรา เขาบอกให้เรามาทางนี้ใช่ไหมเลี้ยวขวาไปก็จะเป็น ทางในเมืองโอเค อันนี้มันอยู่ตรงโน้นครับที่เอาเหล็ก เลี้ยวซ้ายข้างหน้า โอ้ตี ตีวงเลี้ยวโคตรกว้าง เมืองนี้แบบ ชนบทมากครับ ต้องซ่อมแซมเมืองของเราให้ดี อยู่ตรงไหนวะ นายอยู่ตรงไหนกันเนี่ย เดี๋ยวไปครับ มาถึงแล้วที่เอาไม้ ไป อะไรอ่ะต้องกด Attack ด้วยล่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ทีละขั้นตอนดิหนุ่ม มันเกือบชน ไต่ไปครับไต่ไป โอ้ยชนเลยได้ มี damage นะครับเวลาชน เย่ขนไม้ได้แล้วครับ สถานที่ของเราต่อไปก็คือ เอานี้เอานี้ไปส่ง เกมนี้ผมไม่ค่อยไม่เห็นคนไทยเล่นนะ เพราะรถมันหนัก เดี๋ยวซ้ายไปครับ โอ้จะชนจะชน ไปเอาเหล็กไปส่งครับ จะต้องไปส่งที่ เอาไปส่งที่ตรงนี้ครับ ทำไม mark ไม่ได้ ไป มันต้องเข้าเข้าไปใกล้ๆก่อนนะครับมันถึงแมปมันถึงจะขึ้น ต้องไปทางไหนตรงไปเรื่อยๆ เลี้ยวซ้ายข้างหน้า เอาทางเดิมผมว่ามันต้องลงน้ำเหมือนเดิมแน่เลยวะ ถ้าลงน้ำนี่ เราจะขับลำบากเอานะ เลี้ยวขวาข้างหน้าครับตีวงกว้างๆ ไปเลย ก็น่าจะขับฝั่งนี้กันนะใช่ไหมต่างประเทศ แต่เมืองแบบชนบทมากครับ ก็ได้ไปอีกฟิลดีนะ มาเราต้อง เลี้ยวขวานี่ครับ ตรงปั๊มน้ำมันนี่เราต้องเลี้ยวขวามา เปลี่ยนเกียร์ดีกว่าเป็นโล ไม่ต้องไปแบบช้าๆครับเพราะว่า เดี๋ยวมันติด ไปเลยไปเลย เดี๋ยวติดโคลน ถ้าเราปรับปรับให้มันเร็วมันจะเป็นไรปะ ลงน้ำไปเลยครับ ไม่ไม่เป็นไรปะ ไม่ขับแบบนี้ก็ได้อะ เกียร์ต่ำมันเอาไว้ขับตอนไหนอะ ขึ้นมาแล้ว จำกัดความเร็วที่ห้าสิบห้าไมล์ต่อชั่วโมง อ๋อมันมีเปอร์เซ็นต์การกินน้ำมันนะครับว่า ถ้าความเร็วเท่านี้มันจะกินน้ำมันกี่ลิตร ต่อนาที ไปเลยเราจะถึงที่หมายแล้วครับ มาแล้วที่หมายของเราแล้วครับ เอาเหล็กมาส่งครับสร้างสะพานเร็วๆนะครับ นี่เลย ตั้งเสร็จเลยปะเนี่ย โอ้ได้แค่โครง ต่อไปเราต้องไป เอาอันอื่นมา มีสองที่ครับ มันให้เราไปรับไม้เพิ่มมาครับ เลย ในทางอย่าง อย่างแย่เลย เดี๋ยวตรงนี้ไป ผ่านตรงนี้ได้ โอเค ขับยากนะเนี่ย มุมมองรถลำบากนะครับ เฮ้ย โอ้ นี่ไง สิบสาม damage ไปเลย เดี๋ยวนี้ครับ เดี๋ยวนี้ เออ อย่าลงข้างทางเชียวนะ อึ๊บ อึ๊บ ไปเลย ไปเลยเพื่อน part นี้ผมเอาแค่ซ่อมสะพานตรงนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยว part หน้าเรามาต่อกัน กลัวคลิปมันจะนานเกินไป น้ำครับน้ำ ไปเลย เราไม่กลัวอยู่แล้ว ฝนตกด้วย ถนนยิ่งเปียกเข้าไปกว่าเดิม ดี เราต้องเติมน้ำมันนะครับ รอบหน้า บ้านใครเนี่ย ทำไมไม่มีคนอยู่เลย เอารถ รถไหล รถไหล รถไหลนี่รถไหล เราต้อง น่าจะต้องไปรับไม้ก่อนครับ โอ้ย ฝนตกอีก ปกติก็ขับลำบากกันแล้วนะเพื่อน โอ้ ต้องรับมาทั้งรถเลยเหรอ แย่แล้ว โอ้ เป็นโคลนอีก ให้ตายเถอะ เอาไงดีวะ เออ เสี่ยงดวงแล้วกัน ผมจะไต่ขอบเอานะ ผมไม่ลงตรงๆ โอเค สักข้างหนึ่งก็ได้ เพราะมันไม่มีที่แล้ว โอเค รับ รับไม้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ได้แล้ว ต่อไปก็เดินหน้า มา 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 ลาก ลากเข้ามาใกล้ๆ มันก็จะติด แย่แล้ว ต้องไม่ติดเดเออ ไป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  อย่าติดนะเพื่อน มันบอกว่าเราสามารถ refill ได้ refill หรืออะไรวะมันบอก เอา เราไปปลดทำไมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่ ลากจุดใหม่ครับ อ่า ปึ๊บปึ๊บอ่าได้เป็นละเป็นละ อ๋อทำไมมันไม่มา อ่านี่แหละได้แล้ว กด Y เพื่อดึงได้ครับ ไอ้รถติดอะ ลำบากแล้วครับ มันมาเรื่อยๆอยู่ยังมาได้อยู่ครับ ขยับขยับขยับ เออนี่แหละ โอ้โห ติดโคลนหนักเลยครับ แต่มันขยับอยู่เออมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ น่าจะจอดไว้นานครับ มามาดิขยับดิ ถ้า recovery ได้ปะ ไม่น่าดี ถ้าเป็น auto โอ้โห ยากว่ะทุกคน ลองเราลอง recover ดูเอ๊ะ โอ้โห recover มาจอดนี่เลยเหรอ ไม่น่า ไม่น่าซนเลย เอาใหม่เอาใหม่ นี่คืออะไร เอ้า แล้วผมไปลากตรงนู้นทำไมวะ วัดตา อันนั้นมันจะเป็นรถมันจะได้เยอะกว่าไง เออ ลองลองลองไหม เอารถไปด้วยดีไหม ผมขี้เกียจกลับมาอีกรอบหนึ่ง ไม่ถึงว่ะไม่ ถอย ไม่ต้องไม่ต้องลงโค้ดมากครับ ได้เว้ย อ่า ตรงนี้ เดี๋ยว อ่าฮะ สวยครับ มา มาเลยวัยรุ่น กดดึงได้ โอเค กดดึงมาใกล้ครับ ลากมานี่ ลากมานี่ มาใกล้ๆเลยเพื่อน สุดยัง สุดละ ไป ได้เวลาเดินทางของเรา เพื่อไปซ่อม เราจะไปซ่อมสะพานแล้วเราจะได้มีทางไปต่อ คลิปนี้ไม่รู้ว่าแค่กี่นาทีนะ ตอนนี้อัดมา ยี่สิบเอ็ด นาทีแล้ว ถ้าตัดก็น่าจะเหลือไม่นานมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาติดตรงนี้เฉย อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ พอได้อยู่ มันจะมีทางน้ำข้างหน้าด้วยนี่หว่า ชิบหายแล้วปะทุกคน ผมจะไปได้ป่าวะเนี่ย ปรับออโต้ครับ เพิ่มความแรงเข้าไป เหยียบให้มิด เหยียบให้มิด ว่าเราเอาฝั่งหนึ่งขึ้นแบบ ขึ้นข้างทางไว้หน่อยดีกว่า ความมันติดมากเลย เฮือ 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 ขับซะเร็วเลย ชีวิตจริงขับไม่ได้นะครับ เร็วอย่างนี้ เดี๋ยวของจะได้รับความเสียหายเอา มาดิ ดูซิตรงนี้เราจะผ่านไปได้ไหม ปึ๊บ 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 เฮ้ย ชิวๆ สบายมาก ยาวไปครับ ยาวไปเลย อ้อ เอื้อ เอื้อ อ่ะ ขึ้นได้ไหม ขึ้นตรงนี้ได้ไหม อ่ะ เหยียบหิน เหยียบหิน เออ เหยียบหินข้างๆ เออ จากเหยียบจะเป็นติด <laughs> นึกว่าจะเป็นข้อดี ว่าจะเหยียบหินแล้วมันจะล้อจะดีขึ้นครับ ไป เป้าหมายเราอยู่ข้างหน้าเพื่อน มันมีให้เอาสองอัน ว่าน่าจะสองอันนี้เลยหรือเปล่า คือถึงถนนแล้วครับ สบายมาก เย้ เอ้ย ชน เกือบเกือบเกือบ มาแล้ว ฉันเอาไม้มาส่งนายแล้ว สะพานจะเสร็จไหมเนี่ย สะพานจะเสร็จให้เราไหม ส่งครับ บางบางบาง ปุ๊บ ปูถนนให้ที่เรียบร้อย เสร็จไปที่เรียบร้อยครับ ได้ตังมา yes อ่ะแล้วเราเราเอาไม้มาทำไมวะเนี่ย <laughs> เอาไม้มาเพิ่มทำไมวะเนี่ย เขาให้เอาอันเดียวอะ อ่า เอาไว้ข้างทางแล้วกัน โอ้ย โดน damage ไปแล้ว มานี่เลย มานี่เลย เออ อยู่ตรงนี้แหละ มา วันนี้ภารกิจของเราก็เสร็จไปแล้วนะครับ กับการทำสะพานตรงโน้น เอาละถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า part หน้าดูซิว่าเราจะ ไปซ่อมอะไรต่อ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ